สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถึงพริกถึงขิงกับผมสรยอยครับท่านผู้ชม ขณะนี้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดครับจู่ๆจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้าก็หายวับไปกับตาทำเอาผู้คนแตกตื่นมากมายครับ ตอนนี้มีผู้ให้ความเห็นหลายกระแสครับ บางก็เป็นราหูอมจันทร์ บางก็เป็นปรากฏการณ์วิทยาศาสตร์ที่ร้อยปีจึงจะเวียนมาเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง บางก็เป็นสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ <laughs> แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามครับสรยอยจะไปตามล่าหาความจริงอย่างถึงพริกถึงขิงนะครับ ช่วงหน้าครับสรยอยจะไปตามล่าหาข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่ดวงจันทร์หายไปอย่างลึกลับครับท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่สมาคมดาราศาสตร์แห่งชาติครับท่านผู้ชม ขณะนี้สรยอยกำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์คณะผู้บริหารของสมาคมดาราศาสตร์แห่งชาติครับ ตามสรยอยมาเลยครับท่านผู้ชม
ตอนแรกผมก็ตลกอยู่ดีนะเจออยู่ดีพระจันทร์ตลกใช่ไหมพวกเราโอ้โห เออมัน มันไม่ยากมันเป็นทฤษฎีนะต้นมะม่วงนะเป็นต้น พระจันทร์กิ่งมัน ที่ลมมันพัดวิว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  มันก็เริ่มละเริ่มเริ่ม เริ่มผุเริ่มผุแล้ว เริ่มผุใช่ไหมเริ่มผุแล้ว ผุมันก็ตกปุ๊บลงมาเลยมีผลดิฮะเพราะว่ามันตกตกมาโลกแล้วเนี่ยพอตกมามหาสมุทรเนี่ยปลามันก็จะไปกินพระจันทร์ฮะ มันก็จะออกลูกเป็นแมงสาบ พอออกเป็นแมงสาบก็จะไปแทะรองเท้าคนเนี่ยครับเป็นปัญหาหนักผมว่ารัฐบาลคงต้องแก้ต่อไปแล้วครับแย่มากพวกเรานะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถึงพริกถึงขิงกับผมสรยอยครับ วันนี้สรยอยอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ สรยอยจะมาสัมภาษณ์ศาสตราจารย์ผู้มีความรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ครับ
ตามกฎของฟิสิกส์และดาราศาสตร์ โลกมีแรงดึงดูดระดับหนึ่ง แต่ว่าคงจะเกิดเหตุการณ์ผิดธรรมชาติทำให้โลกมีแรงดึงดูดมากกว่าปกติทำให้ดวงจันทร์ตกลงมาได้ครับทำให้วงโคจรของโลกอาจจะผิดแผกไปทำให้ฤดูกาลเปลี่ยนไป และน้ำขึ้นน้ำลงก็หายไปด้วยครับ สัญญาณบ่งบอกถึงอะไรนั่นแหละครับ อืม มันคงเป็นสัญญาณที่บอกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติคงจะมาถึงแล้วนะครับ
ความจริงจะเป็นอย่างไร ดวงจันทร์จะหายไปที่ไหน สามารถติดตามชมต่อได้ใน Pre-College Concert ครั้งที่ แปด กับละครเวทีเรื่องจันเจ้า The Musical แล้วพบกันนะครับกับสอริยอย